เก็บมะนาวครับ วันนี้ 15 สิงหา 2564 ฝนตกมะนาวร่วงเยอะมากครับ ยิ่งต้นนี้ครับ ดกไม่มีเหตุผลครับ ดกมากเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่แบบนี้นะครับ
อร่อยด้วย
นี่จะเปลือกบาง น้ำจะอร่อยครับ ดกไม่มีเหตุผลต้นนี้นะครับ ก็ฝนตกครับ ก็ร่วงเยอะเลยนี่ ตะพึดตะพือเลยคันนี้ เราก็จะเก็บไปคั้นน้ำไว้นะครับ มีตู้แช่แล้ว เก็บไปคั้นน้ำไว้ มะนาว 100% ไม่มีผสมครับ ที่สวนนี้มีมะนาว 100 กว่าต้นครับ ครับ พนักงานเก็บมะนาวครับ นี่ฝรั่งครับ ฝรั่งขี้นก ฝรั่งด่างครับ ต้นนี้ครับ สุกเยอะแยะมากมาย คนนกกระรอกใครเร็วใครได้ครับ ยิ่งต้นนี้ครับ มีทั้งมะนาว มีทั้งมะกรูดอยู่ในต้นเดียวกันครับ นี่ต้นมะนาวนะครับ นี่ครับ ต้นมะนาวครับ แต่นี่มะกรูดครับ นี่อยู่บนต้นมะนาวนี่ครับ หล่นแล้วครับ สามลูกนี้ ตัวนี้จะเป็นต้นแฟนซี ใครที่เคยมาอบรมจำได้เนาะ ที่เรามาทำแฟนซีกันครับ ต้นนี้ที่ใกล้โอ่งข้างหลังนี่ครับ อันนี้เยอะมาก ไม่รู้พันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนครับ ทั้งส้มโอ ส้มเขียวหวาน มะนาว มะขวิด กาสัง ส้มเช้ง ว่ากันไปครับ ต้นนี้แฟนซี เอามารุมมาตุ้มกันอยู่ต้นนี้เยอะมาก สายพันธุ์ หลายสายพันธุ์ ฝั่งนี้ฝั่งชะอมไร้หนามครับ ที่กำลังไล่ตอนกิ่งกันอยู่ 400-500 กิ่ง รอก่อนครับ รากกำลังเริ่มละ ขาวๆ นิดๆ ละ ฟ้าหลังฝนครับ ไร่อรหันต์ครับ นี่ ตอนนี้มาอยู่บ้านสวน 100% แล้วครับ ออกจากงานประจำแล้ว เราไม่มีงานประจำ เรามีแต่งานสวน อยากกินอะไรก็ปลูกเอาครับ มาอัปเดตฟ้าหลังฝนครับ นี่ฝรั่งไร้เมล็ด ฝรั่งกิมจู ฝรั่งหวานพิรุณครับ กำลังไล่ห่อกันอยู่ ลำยงลำไยครับ ว่าไงครับ เก็บเสร็จยังครับ พนักงานเก็บมะนาวครับ เก็บน้อยหน่าครับ พี่น้องครับ นี่น้อยหน่าครับ
น้อยหน่าบ้านเรา น้อยหน่าหลัง
มีเกือบทุกอย่างครับ ในสวนเราครับ อยากกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้น โน่นโน่นโน่น ลูกไอ้ตรงถังนะอย่างใหญ่เลยแดงๆ นะ ไผ่ยักษ์น่านครับ นี่ครับ ไผ่ยักษ์ครับ หน่อกำลังแตกครับ ไผ่ยักษ์ครับ
ตรงนี้เก็บไปเยอะแล้ว
เต็มแล้วครับ กลับแล้วครับ คนนกกระรอกใครเร็วใครได้ครับ นี่แหละครับ คนนกกระรอกใครเร็วใครได้ นี่เก็บไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งครับ ชะอมไร้หนามรอก่อนเด้อครับ นี่ครับ ตอนนานแล้วแหละครับ มันออกรากยาก ชะอมไร้หนาม ต้องรอก่อนครับ นี่ตุ้มตอนกิ่งตอน โอ้ ตอนหลายครับ บางอันก็เริ่ม เฮ้ย เริ่มแตกออกละ เริ่มออกนิดๆ แล้ว แต่ก็ยังตัดไม่ได้ เพราะชะอมไร้หนามเป็นอะไรที่สำออยมากเลยครับ สะเทือนนิดสะเทือนหน่อยตาย หักก็ตายละนะครับ นั้นชะอมไร้หนามนี่ โอ้โห เหมือนกับลูกน้อยเลย รอก่อนเด้อ ชีวิตบ้านสวนครับ ไร่อรหันต์สไตล์ครับ โอ้ นี่ไผ่ดำครับ นี่ไผ่ดำ หน่อแทงแล้วไผ่ดำนี่ปีแรกเขาจะไม่ดำนะครับ จะดำปี 2 ปี 3 ครับ ก็จะเขียวเขียวธรรมดาอยู่นะครับ ไผ่ดำ ไผ่ตรงลืมแล้งครับ ไผ่ตรงลืมแล้ง โอ้ อันนี้ขุดไปเยอะแล้ว มีแต่รอยขุดไปทำหน่อไม้ดองกันเยอะแล้ว ที่ชีวิตชาวสวนครับ อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นครับ ก็มีกินตลอดครับ ฝั่งนู้นขนุนสุกเยอะมาก โอ้ ฝั่งนี้ โอ้ ลูกนั้นสุกแล้วนี่ โอ้ ลูกข้างบนนี่กระรอกซัดก่อนแล้ว คนนกกระรอกใครเร็วใครได้ครับ ที่ไร่อรหันต์สไตล์นี่ครับ ไม่ว่ากันครับ ชอบกินขนุนครับ จะมีขนุนเยอะ มีทุกสายพันธุ์ขนุนที่นี่นะครับ ตามติดชีวิตชาวสวนครับ ก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับโควิดในบ้านในเมือง อยากตื่นตอนไหนก็ตื่น อยากลุกตอนไหนก็ลุกครับ ไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎเงื่อนไขของใคร มันต้องอิสระแล้วล่ะ ถึงเวลาแล้วนะครับ หลายคนก็กำลังติดภารกิจงานอยู่ ก็ค่อยๆทำไปคู่กับเกษตรไปนะครับ พออยู่ตัวได้เมื่อไหร่ค่อยออกมานะครับ นี่ก็เป็นบ่อปลาดุกครับ เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลาหมอยักษ์ชุมพร ใต้ต้นสะเดาดำครับ เปนอนเย็นสบาย อยากนอนอยากง่วงตอนไหนก็นอน ชีวิตง่ายๆ สไตล์ไร่อรหันต์ครับ ดูเสือสิงห์ครับ เสือสิงห์ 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 นอนสบายแท้ ดูไอ้เสือสิงห์ครับ
เดี๋ยวไปนู่น เป็นลูก
มีพริก มีหน่อไม้ครับ ไผ่หวาน เย็นนี้ทำอะไรกินครับ
ยำวุ้นเส้น
โอ้โห ยำครับ พริกสดๆ คาต้น ขี้หนูสวนครับ หน่อไม้ ไผ่หวาน เพชรน้ำผึ้ง อันนี้ครับ น้อยหน่าครับ มะนาวครับ นะครับ ชีวิตชาวสวนครับ ง่ายๆ สไตล์ไร่อรหันต์ครับ ดูภาพรวมสวนครับ ทางเข้าสวนเนาะ เข้ามาปุ๊บ หลายคนคงจำได้ที่เคยอบรม คนที่เคยอบรมมา คราวนี้มีบ้านแล้วนะครับ อันนี้มีบ้านแล้วครับ ฝั่งที่เราเคยจอดรถนะครับ ก็สร้างบ้านแล้ว ชีวิตชาวสวนครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ร่มเงาสดชื่นเย็นสบาย สไตล์ไร่อรหันต์ครับ หลายคนอยู่ในเมืองใหญ่เนาะ ก็ค่อยๆ เคลียร์งานก่อนนะครับ ก็ทำควบคู่กันไปนะครับ ผมก็ทำควบคู่กันมาเป็น 10 ปี 10 กว่าปี พร้อมค่อยออกมาครับ อย่าออกมาโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เงินจะหมดไปกับการลงทุนนะครับ ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดนะครับ หลากหลายเรื่องราวครับ ที่นี่ไม้ป่าน่าปลูก ไม้แปลกน่าปลูก สามารถเข้าดูเรื่องราวไร่อรหันต์ได้นะครับ ในช่อง YouTube ไร่อรหันต์สไตล์ เป็นภาษาไทยนะครับ ไร่อรหันต์สไตล์ ภาษาไทยนะครับ นะครับ คุณแม่บ้านครับ คุณหนูครับ ทางเข้าสวนก็จะออกแบบเป็นอุโมงค์ต้นสักเข้ามาแบบนี้ครับ มีพืชพันธุ์ 100 กว่าชนิดครับที่นี่ครับ เราเน้นของแปลกนะครับ ไม่เหมือนใคร สวนกระแส นอกตำรา จุดเช็คอินนะครับ กาลครั้งหนึ่งที่ไร่อรหันต์ครับ ทางเข้าสวนนะครับ ลาดยางจนถึงสวนเลยนะครับ ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับ หรือไม่ก็โทรมาถามทางผมได้ 0872321139 นะครับ โทรมาถามทางก่อนก็จะดี เพราะว่ามอเตอร์เวย์ตัดใหม่ถึงง่ายมากตอนนี้นะครับ ไร่อรหันต์นะครับ เราอยู่บ้านกุดปลาเข็ง ตำบลโนนค่า อำเภอสูงเนิน โคราช นี่ทางเข้าสวนครับ เอาของหน้าสวน ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube น้องใหม่ครับ ไร่อรหันต์สไตล์นะครับ เกษตรง่ายๆ สไตล์ไร่อรหันต์นะครับ บ้านกุดปลาเข็ง ตำบลโนนค่า อำเภอสูงเนิน โคราช ฝนตกพอดีครับ นี่หลังฝนตกครับ เปียกชุ่มกันทั้งตัวครับ หลังฝนตกครับ ชีวิตชาวสวนก็ดีนะครับ ก็ดีครับ ไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎข้อบังคับของใคร อยากนอนนอน อยากทำอะไรทำ แต่เราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ ให้มันมีอยู่มีกินนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ไร่อรหันต์สูงเนิน โคราช Line ID 0805069500 นะครับ Line ID 0805069500 นะครับ มาเล่นกันที่บ้านสวนได้นะครับ มีหลากหลายเรื่องแล้ว อบรมยังหยุดอยู่นะครับ เรามีฟรีอบรมทุกวันเสาร์ แต่ตอนนี้หยุดการอบรมอยู่ ไม้แปลกครับ โพธิ์ด่างครับ โพธิ์ด่าง โพธิ์เงิน โพธิ์ทอง โพธิ์เจ็ดสี โพธิ์สามกษัตริย์ แล้วแต่ภูมิภาคเรียกแตกต่างกันไปเนาะ นี่ครับ ยังมีอยู่นะครับ นี่ครับ ในกระถางส่งลงสวยงามเรียบร้อยนะครับ สำหรับโพธิ์ด่าง เรามีมะนาวน้ำหวาน มะนาวเนื้อหวาน มะกรูดหวานนะครับ ชะอมไร้หนามนะครับ แล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโห่หวานญี่ปุ่นนะครับ สะเดาดำฝรั่งแดงนะครับ ไม้แปลกน่าปลูกต่างๆ ที่ไร่อรหันต์ สนใจต้นไม้ ไม้ป่า ไม้ผล ไม้แปลกก็ติดต่อมาได้นะครับ 0872321139 Line ID 0805069500 โควิดส่างซาเมื่อไหร่ ค่อยเจอกันนะครับ